เข้ามาเข้ามาเข้ามา เปิดประตูเข้ามา เฮ้ยมาแล้วทุกคน อ่าเปิดประตูมาแล้ว กี่ตัววะเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เหมือนมันรู้เลยว่ะ เอาเรียบร้อยอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ยแต่เซตเขาแต่ละคนคือเซตประหยัดจัดเลยอะทุกคน แหมตีนี้ประหยัดจัดแต่ผมได้ เอช โฟร์ มาไง เอช โฟร์ กล่องโอ้โหราคาตก ห้าหมื่น เลยเหรอวะ แพงเอาเรื่องนะทุกคน หลังช้อปปิ้งเสร็จผมก็มาออกเลยนะครับทุกคน แต่ว่าบอทมันอย่างเยอะเลยตอนที่ผมออกไอ้เหี้ยลืมเลยครับตอนนี้ แหม ไม่รู้ว่าจะซิ่งหรือเปล่าทุกคนบอทแม่งเยอะจริงทั้งบอทบอทบอทอะไรมาหาเราหมดเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยวเนตไปก่อนแล้วกันครับ เนตขู่ไว้ก่อน เออรอบทิศรอบทาง พี่บอดใจเย็นพี่บอด โอเค น่าจะได้อยู่ทุกคนเหี้ยเสียงลืมๆเลยอ่ะแม่งมาอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย เออ จิบหายแล้วทุกคนลุงหมด เกือบซิ่งพี่บอดดีนะรอดมาได้ครับทุกคน ไอ้เหี้ยช็อตหยุดหายใจตะกี้ผมบอกเลย โอ้โห จริงๆสายนี้มันจะเล่นบู๊เลยก็ได้นะครับแต่ผมเป็นคนที่แบบ ผ่อนหนักเป็นเบาไงเล่นตามสไตล์ครับตรงไหนแบบบู๊ได้ก็บู๊ตรงไหนที่ฟาร์มได้ก็ก็ฟาร์มไปครับทุกคน ชิวๆเรื่อยๆครับ โอเคเพื่อนอยู่โรงพยาบาลหนาม แปลว่าตรงหน้าผมอาจจะไม่มี มารอลุ้นกันครับทุกคนว่ามันจะมีหรือเปล่า ปึ๊บ โอเค น่าจะไม่มีครับ มา เราก็ได้มาฟาร์ม save ฟรีอะทุกคน กด save ดูก่อนเลย ของดงของแดงออกมา โอ้โห จบเลยครับ แยกย้ายเลย ได้อย่างงี้ <chuckles> แต่เราได้แบตเตอรี่มาอยู่ทุกคน แต่แบตเตอรี่มันค่อนข้างถูกอะ มัน หมื่นห้าพัน เองอะ ของทองก็จริงครับ อ่า น่าจะหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ผมจะไปต่อเลยแล้วกัน ผมคิดว่า เรดาร์มีคนใช่ไหม เพื่อนถึงไม่กล้าเดินเข้าอ่ะ โอ้ยิงยับเลยว่ะไอ้เชี่ย ได้เวลาของปีศาจไปละ ไปกินเลือดกินเนื้อพวกมันหน่อยครับทุกคน อือหือ เน็ตกันมาลึงตึงตังว่ะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่ตัวดิ น่าจะหนึ่งตัวว่ะทุกคน ผมใส่เลยแล้วกัน ง้างเน็ต ชั้นบนครับ ไปหนึ่ง พันก่อนทุกคนเดี๋ยวแตก โอ้โห เบอร์สอง เบอร์สองมา มาเก็บของปะเนี่ย เฮ้ย เกินไป เบอร์สองจะเกินไปแล้ว โอเค อยู่ด้านนอก ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ด้านนอกอยู่เลยครับ เกาะผมมันเริ่มแตกแล้วอ่ะ ผมจะเอาฟอร์ไหวเปล่าวะเนี่ย อุ้ย มาแล้วทุกคน ไปหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง ฟอร์เหมือนกัน มัวแต่ย่องแน่ นี่ไงเรียบร้อยทุกคน เฮีย ในเวลาแง้มๆของหน่อยละกัน อ่า ตอนนี้ก็หนักอื้อเลยอะถึงขั้นวิกฤตอะทุกคน น้ำหนักเรา ไอ้เหี้ย อิ่มแค่ไหนอะคิดดู ถึงกับเดินไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นตาที่ผมไปเล่นมานะครับทุกคน แต่ไม่ได้เอามาให้ดูก็คือค่อนข้างอิ่มเลยครับ ได้มา หกแสน สายนี้ก็ค่อนข้างที่จะ work นะครับทุกคน ถ้าใครอยากไปลองเล่นก็เล่นได้ครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียหน่อยคือเวลาเราแบบเดินย้ายที่เดินไปบุกอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในที่โล่งไงครับ ปืนเราไม่สามารถที่จะยิงสวนเขาได้ไง มันจะต้องเล่นในที่ที่แบบมีระยะประชิด มีที่กำบังอะไรอย่างงี้ครับ